บอกว่าน้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ ผ้าเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งของที่เราต้องใช้ใช่ไหมครับ เครื่องนุ่งห่มนะครับรองจากปัจจัย 4 ปัจจัย 5 มือถือรถยนต์ว่าไป แต่เรื่องของเครื่องนุ่งห่มผ้าเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญครับ เรามีวัตถุดิบที่ดี ประเทศไทยเรามีเรียกว่าสิ่งที่สามารถผลิตออกมาเป็นผ้าต่างๆ ชนิดต่างๆ ที่ดีงามที่ทางโลกเขาต้องการนะครับ แต่วันนี้เรา เปลี่ยนมุมมองมันได้แล้ว เพื่อนๆ น้องๆ ครับ เราเปลี่ยนมุมมองของคำว่าผ้าไทยที่รู้สึกว่าโหมันเฉยเฉยปัจจุบันเรามี texture ใหม่ๆ ลวดลายใหม่ๆ สัมผัสใหม่ๆ กับผ้า ซึ่งอันเนี้ยผมชื่นชมนะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่เคยสัมผัสแบบนี้ และผมตื่นเต้น จะบอกว่าผมตื่นเต้นที่ผมได้ใส่วันนี้ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือผ้าไทยเหรอทำได้ขนาดนี้แล้ว แล้วต้องบอกว่า ไม่แพ้ชาติใดในโลกหรอกครับ รับรองได้ว่าถ้าคุณไม่เชื่อต้องลองเองก่อน สิ่งที่เราไม่เชื่อต้องพิสูจน์ครับ อย่าแค่ฟัง นะ